วัสดีทุกๆคนนะครับ นะก็ วันนี้ก็มาไลฟ์กันพูดคุยกันสักหน่อยนึงนะหลังจากที่ไม่ได้มาไลฟ์ น่าจะ นานพอสมควรเป็นเดือนนะครับไม่ได้มาไลฟ์เลยนะวันนี้ก็กลับมาหน่อยนะครับมีโปรแกรมที่น่าสนใจของอาร์เซนอลเราในค่ำคืนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่ม นะก็จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ตอนนี้ line up 11 ตัวจริงของทั้ง2ทีมก็ออกมาแล้วนะครับผมโดยอาร์เซนอลเนี่ยเกมเนี้ย เล่นในบ้านแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะใส่ชุดขาวในแคมเปญ No More Red นะครับผมเป็นปีที่4แล้วนะครับ ก็ <laughs> สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการใส่ชุดขาวเล่นเกม ในรายการนี้นะก็ ปีที่แล้วก็แพ้พวกพี่ๆไปนะครับ 2-0 นะปีก่อนก็ปีก่อนปี 2023 เนี่ยชนะ แต่เป็นชนะออกฟอร์ดนะครับแล้วก็ปีนู่น 2022 นะก็บุกแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ นะ ก็ สำหรับ line up ของอาร์เซนอลนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงก็ผู้รักษาประตูก็เป็นดาวิดลายานะครับ กองหลัง4คนเนี่ยคู่เซนเตอร์เป็น ซาลิบากับ กาเบรียล นะครับก็เป็นเซนเตอร์ไม่ได้เปลี่ยนนะ ส่วนแบ็คขวาเนี่ยก็เป็นทิมเบอร์นะซ้ายเป็น เจ้าหนูมาลูอิสเกลี่ก็คือ4แผงหลังเนี่ยเป็นชุดเดียวกับที่เจอกับนิวคาสเซิลนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับในส่วนแดนกลาง3ตัวเนี่ย เป็น น้องเมริโน่นะแล้วก็พี่จอจินโญ่นะครับเป็นมิดฟิลด์คู่กลาง ส่วน playmaker ก็เป็นกัปตันโอเดกะนะ แนวรุก3ตัวนะครับเป็น มาร์ตี้ มาติเนลลี่นะครับแล้วก็กาเบรียลเชซุสหน้าเป้าก็เป็นไคฮาแวร์ต นะ เกมนี้เชซุสน่าจะเล่น ขวามาร์ตี้ซ้ายนะครับผม แล้วก็มีพี่หมึก ซิเชนโก้เนโต้ ไลท์คิวิออ เซอร์ลิงพวกนี้ก็มีชื่ออยู่เป็นม้านั่งสำรองนะครับ ส่วนแมนยูเนี่ย ก็ ชุดใหญ่หนึ่ง <laughs> ชุดใหญ่นะแมนยูก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็ จะขาด จะพูดผิดขออภัยนะครับ ไม่ใช่จะขาดพูดผิด จะเปลี่ยนแค่คนเดียวคือผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่าพี่เจ๋งเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าจะให้โอกาสของบายินดีได้ลงในเกมนี้นะครับผม นะ ก็มาในระบบเก่งครับ 3-4-2-1 นะผู้รักษาประตูก็เป็น บายินดีนะครับผม3เซนเตอร์ก็เหมือนเดิมเลยครับเป็นแม็กควายเดลิก นะครับผมแล้วก็ลิซันโดมาติเนส นะทางขวาก็เป็น วิงแบ็กขวาก็เป็น มัสลา วี นะ วิงแบ็กซ้ายเนี่ยก็ไอโลดาโลนะครับผม เกมนี้ เดี๋ยว คู่กลางก็ เหมือนเดิมครับ เจ้าหนูไมนูกับ พี่อูอูกาเต้แนวลุกนะครับเป็น อ๋อมีเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับผมขออภัยแนวลุกนะ เป็น กานาโช บูโน่นะครับผมแล้วก็หน้าเป้าเป็นรัตมุทฮอยลุน นะเอ้า เดี๋ยวนะอ๋อน้องหมัดเป็นตัวสำรองอยู่นะแหม ไม่ได้ลงซะแล้ว นะก็ให้โอกาสเป็นเจ้าหนูกานาโชลงมาแทนนะ เกมนี้ผมว่าไม่ใช่งานง่ายของอาร์เซนอลแน่นอนนะครับผมเพราะว่า เพิ่งได้ใจจาก การบุกไปเสมอพวกพี่ๆมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนอาร์เซนอลเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟอร์มเริ่มกลับมาลุ่มๆดอนๆอีกแล้วคือ2นัดล่าสุดเนี่ย ไม่ชนะ นะแล้วก็ แพ้ เลยนัดที่แล้วนะครับแพ้นิวคาสเซิลคาบ้าน ก็คิดว่าคงไม่น่าคาบ้าน2นัดติดละมั้งนะ <laughs> ก็ แต่ก็ไม่แน่เนาะ <laughs> แต่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้โลกสงบสุข <laughs> อยากให้โลกสงบสุขนะครับขออภัยบางทีแบบ พูดสปัสสเปนะอยากให้โลกสงบสุขนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับ ไม่ได้ไลฟ์นานก็คนดูอาจจะ หายไปช่วงนี้ก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โปรแกรมของเราเนี่ยช่วงนี้มันจะถี่นะครับเดือนนี้เดือนมกราคมเนี่ย เตะ9นัดโอ้โห และเตะทุกถ้วย9นัดนี่คือ9นัดแล้วก็เตะทุกถ้วยด้วย นะครับถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะหนัก คืออาจจะด้วยความที่แบบ ไม่ค่อยได้มานะ ผู้คนเลยอาจจะน้อยๆไปนิดนึงนะครับ ผมก็ จริงๆก็อย่างที่เคยได้พูดไปนะ ก็อาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งมากนะ แต่ก็ พยายามอยากจะพูดคุยกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะ สามารถพูดคุยกันได้ทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องฟุตบอลนะ ช่วงนี้อากาศหนาว นะ แบบว่า หนาวแบบ ไม่ หนาวคือหนาวจริงๆอ่ะ คือแบบถ้าจริงปกติถ้าเป็นช่วงนี้มันก็จะเริ่มไม่ค่อยหนาวเริ่มร้อนแล้วนี่มันยังหนาวอยู่เลยคือแบบสมก็เป็นหน้าหนาวของจริงๆอ่ะนะ <laughs> แล้วดูจากพยากรณ์เนี่ยดูข่าวอะไรเงี้ยครับ น่าจะหนาวไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยๆนะครับ นะ ถึงนู่นอ่ะมันประมาณวันที่ 16-17 เลยอ่ะ ก็ จริงๆไม่ค่อยชอบอากาศหนาวนะ แต่บางคนอาจจะชอบนะครับ เพราะว่าแบบมันเย็นสบายอะไรเงี้ยมันดี แต่สำหรับผม อาจจะด้วยความที่จริงๆก็ไม่ได้เป็นภูมิแพ้หรืออะไรนะ แต่ว่า พอเป็นอากาศหนาวๆอะไรเงี้ยครับ จะป่วยง่าย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งๆที่ตัวเองก็ออกกำลังกายอะไรมาตลอดนะ แต่ก็ป่วยง่าย แพ้แบบอากาศ เป็นหวัด เป็นอะไรเงี้ย เคยไปเที่ยวอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย เที่ยวไม่ได้เลย คือแบบตัวเองไม่สบาย แบบไม่สบายเพราะว่า อากาศหนาวๆเงี้ย ไปเจอ แล้วก็แบบ เที่ยวไม่สนุกอะ เที่ยวได้แต่เที่ยวไม่สนุก ต้องกินยากินอะไรไปอะไรเงี้ยครับ แล้วเวลาแบบผมอะ ก็เล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ก็คือ ได้มีโอกาสไปต่างประเทศอยู่2รอบ แต่ช่วงนั้นก็มันเป็นช่วงแบบ เป็นหน้าหนาวไม่ใช่หน้าหนาวพูดผิดขออภัยครับหน้าร้อน หน้า <tsk> ไม่ใช่หน้าร้อนสิหน้าแบบว่า อย่างไปอังกฤษเนี่ยเคยไปอยู่รอบนึง นะแต่ช่วงนั้นก็ไปเรียนนะครับไปเซาท์แฮมป์ตันอะไรเงี้ย ก็ได้มีโอกาสไป <chuckles> ตามที่รูปโปรไฟล์ที่ได้ถ่าย นะตอนนั้นไปเรียนหลักสูตรนะครับ ก็อากาศตอนนั้นก็ คือปกติที่ ประเทศอังกฤษเขา เย็นอยู่แล้วนะช่วงนั้นแต่ว่าแบบ ไม่ได้แบบเย็นจ๋ามาก ก็คือเย็นอะเย็นประมาณเนี้ยของไทยอะเนี่ยก็คืออากาศเย็นแล้ว นะ นะครับ ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมของสนามของสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่เชลซี นะครับ แล้วก็ไปสถานที่สำคัญๆของอังกฤษนะ ตรงนั้น น่าจะ 7-8 ปีได้แล้วก็ นึกถึงแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องเก็บตังค์นะ ถ้ามีโอกาส ต้องเก็บตังค์ก่อนอันดับแรก นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไป ประเทศจีนเมื่อประมาณ2ปีที่ผ่านมานะครับ ไป เรียนหลักสูตรเหมือนกัน นะ แต่ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วย แต่ว่าก็เริ่มซาแล้วล่ะ คือแบบ ปลายๆแล้ว แบบไป ช่วงนั้น แต่ว่าก็ยังเข้มงวดอยู่ คือเหมือนกับว่าเราไป ที่จีนช่วงนั้นนะ คือจีนเนี่ยก็อย่างที่เราก็รู้ๆกันเนาะว่าเป็นต้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นต้นของตัวแพร่ไอ้ โควิดอ่ะ เราไปเงี้ย ใช่ แต่ถึงจะไม่ใช่เมืองที่มันเป็นเมืองอู่ฮั่น เมืองอะไรเงี้ย ที่เป็นตัวแม่มันนะ แต่ว่า เราไปประเทศเขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็อะไรก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปที่ไหนมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอได้ไปบ้าง คือไม่สามารถข้ามเมืองไปได้ ถ้าอยู่เซี่ยงไฮ้เงี้ย ก็จะข้ามไปเมืองนี้ไม่ได้ ไปปักกิ่งไป อะไรเงี้ยไม่ได้นะ ก็จะได้อยู่แต่แค่เมืองเซี่ยงไฮ้อย่างเดียว นะครับ ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆแล้วกันมาพูดคุยเล่าให้ฟังนะ แต่ว่า กลับเรื่องบอลต่อ นะ จริงๆผม หวั่นใจไงไม่รู้ว่า วันนี้อาจจะไม่ใช่งานง่าย จริงๆก็ไม่ใช่งานง่ายหรอก เจอแมนยู เพราะว่า อย่างไอ้นัดที่เราชนะเขา 2-0 น่ะ เกมนั้นจริงๆก็พูดตรงก็แทบจะไม่มีอะไรนะ ถ้าไม่ได้ลูกเตะมุมอ่ะ มันก็ดูแบบ สูสีอ่ะ การเป็นสูสีแบบว่า ไม่ได้มีอะไรแบบการเข้าทำที่แบบ จะแจ้ง มากเท่าที่ควรอะไรเงี้ย ก็มีน่ะ ได้จากลูกเซตพีซอ่ะ ก็เป็นลูกทีเด็ดนะ แต่รอบเนี้ย เชื่อว่าแมนยูมันจะมาแบบระมัดระวังมากขึ้นเยอะเลยแหละ เพราะว่ามันรู้แล้วแหละว่าอาร์เซนอลเนี่ยแม่งต้องมาแน่ๆลูกเตะมุมอะไรเงี้ยแม่งต้องระมัดระวังเยอะ ทีนี้ก็จะเล่นยากแล้ว นะ ก็ต้องหาจังหวะเข้าทำเอา แล้วแบบช่วงหลังๆเกมรุกดูตื้อๆดูแบบ ขาด <laughs> ขาดความคิดสร้างสรรค์นะขาดไอเดียนะ แต่ว่า ก็ ไม่รู้ว่ามันก็ต้องเชียร์ต่อไปนะช่วงนี้ก็อาจจะแบบ ฟอร์มแบบ ไม่ค่อย เท่าไหร่นะเดี๋ยวจบจาก นัดนี้นะครับ สัปดาห์นี้เดี๋ยวประมาณช่วงกลางสัปดาห์เดี๋ยวเราก็ต้องเจอสเปอร์อีกนะลอนดอนดาร์บี้อีกโอ้โห หลังจากเจอสเปอร์เสร็จเจอวิลล่าเดี๋ยวมีเจอถ้าจำไม่ผิดเจอคิโรนาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกโอ้โห <laughs> อีกหลายแมตช์เลยอ่ะ 3-4 แมตช์ได้มั้งเนี่ย ที่เราจะต้องเตะแม่งเตะโคตรถี่เลยเดือนนี้ถี่จริง9นัด9แมตช์แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็เดี๋ยว ใช่ไหมเดี๋ยวมีช่วงต้นเดือนก็ไปเตะ คาราบาวคัพนัด2กับ นิวคาสเซิลอีกแล้วก็เนี่ยประมาณเนี้ยนะที่คร่าวๆนะผมก็อาจจะจำได้ไม่หมดนะแต่อีกเยอะอีกประมาณ4แมตช์5แมตช์ในเดือนนี้นะไม่ใช่ยังไม่พูดถึงไอ้ นัดนั้นมันช่วงประมาณต้นเดือนก็คาบเกี่ยว ไปปลายเดือน นะก็ กรอบอะ <laughs> ผมว่านักเตะกรอบ นะครับแต่วันนี้ก็เอาจริงๆวันนี้ก็ชุดใหญ่นะ <laughs> อาร์เซนอลก็ชุดใหญ่นะ ยกเว้นแบบแดนกลางอะไรเงี้ยแดนกลางเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อย ชุดใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า พี่หมึกกับน้องข้าวก็ standby อยู่เป็นตัวสำรองนะไม่ใช่ว่าไม่มีชื่ออะไรเงี้ย แต่ว่าคนที่ลงไปอาจจะให้โอกาสพี่จอ ให้น้องเมย์ลงก่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า ให้โอกาสคนอื่นบ้าง จริงๆอะอยากให้โอกาสอีกคนหนึ่งคือเนโต้นะเหมือนเนโต้ยังได้ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าได้ลงไปบ้างหรือยังแต่ว่า จริงๆอ่ะถ้าไม่เจอแมนยูเนี่ยเนโต้อาจจะได้ลงนะครับเพราะว่าอย่างในคาราบาวคัพเนี่ยลงไม่ได้เพราะว่า ติดคัพไทนะเล่นให้กับไอ้ บอลมัดไปแล้ว นะทีนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่รายการก็ยังไม่ได้ลงก็เป็นรายย่าตลอดเลย นะ เหมือนจะลงไปนัด2นัดหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนโต้ นะครับ แต่ก็มีชื่อตลอดนะก็ไม่ได้แบบมีโวยวายอะไรหรืออะไรยังไงก็มาแบบ อะไรนะเขาเรียกนะยืมตัวมานะครับ ก็ผมว่าเกมเนี้ย ดูทรงแล้วน่าจะเล่นกันแบบรัดกุมอ่ะ อาจจะตื้อๆตึงๆเหมือน วันนั้นนั่นแหละดูทรงแล้ว แบบ อาจจะยิงกันแบบ เพราะว่าอย่างแมนยูเนี่ยเชื่อว่าแมนยูเนี่ยจะต้องมาเล่นคล้ายๆกับที่เจอกับพวกพี่ๆ ลิเวอร์พูล นะครับก็อาจจะ เน้นหน่อย นะครับ เพราะว่า อันนี้ไม่ได้ว่าจะดูถูกหรืออะไรนะครับ เพราะว่าอย่างกองหลังเราเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยก็คือดูจะแน่นๆ ไม่ใช่จะแน่นก็แน่นแหละ จริงๆก็ชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่แล้วแหละ จริงๆไอ จะบอกว่าเจ้าไม้ ก็ถือว่าเป็นเจ้าชุดใหญ่ได้ นะครับ แบบน้องมันก็เล่นดีอ่ะ จริงๆนะ แต่ว่า แมนยูก็มีเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอามัด ไอ้เจ้าเดียโลอามัดเดียโลไม่ได้ลงก็เบาใจไปได้นิดนึง เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันตัวแสบของแมนยูในช่วงยุคของอโมริมจริงๆนะ เล่นดีจริงอามัดเนี่ย แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็น น่าจะเอามาเป็นตัว super sub ลงมาแบบ อะไรเงี้ย อาจจะมาเป็นตัว super sub ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว เวลา 4 ทุ่มกำลังดีนะ ก็สำหรับพรุ่งนี้คนทำงานก็ นอนไม่ดึกมาก นะครับ ประมาณ 4 ทุ่มเวลากำลังดี นะ ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็เดี๋ยว ถ้ายังไงอาจจะมาเจอกันหลังเกม นะครับ ถ้าแพ้ก็อาจจะปิดไฟนอนดีกว่านะ แต่ถ้าชนะก็เดี๋ยวว่ากันนะ อันนี้พูด ตามตรงเลย นะครับผม นะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Red Corner ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ยังขาดอีกอยู่ พอสมควร นะอีก100กว่าคนนะครับ ก็ขอให้ถึงสัก 1,000 คนก่อน นะ ก็ ขอบคุณ ผู้ติดตามทั้ง800กว่าคนก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ยังไงก็ อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว รออีกครึ่งชั่วโมงเรามารับชมเกมแล้วก็หลังเกมก็อาจจะมาเจอกันอีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ